เธอจะไหวเหรอ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เมเนซ่านะคะ วันนี้นะคะ ถึงเวลาที่เราจะมารีวิวในสิ่งที่ไม่เคยพูดถึงมาก่อน แต่ว่าดันมีคนถามบ่อยมากๆจริง ๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดเผยกันทั้งหมด แล้วก็ให้ดูแบบเต็มๆเรียวๆสไตล์เมเนซ่าค่ะ แต่จะเป็นอะไร อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์ก่อน ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็มาเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ จะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาคือมีคนถามเมย์เรื่องเกี่ยวกับการดูแลฟันของเมย์เยอะมาก ซึ่งเมย์งงมากว่าเกิดจากอะไร แต่หลายคนก็จะถามอารมณ์มาประมาณว่าทำยังไงให้ฟันขาวบ้างคะพี่เมย์บางคนก็คือเจาะมาเลยว่าอยากรู้ว่าพี่เมย์ใช้ยาสีฟันอะไรช่วยบอกหน่อยค่ะ เอาจริงส่วนตัวคืองงนะ งงจริงนะ เพราะว่าจู่ๆมันก็เกิดคำถามนี้เกิดขึ้นมาทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่มีเลย แต่ว่าวันนี้นะคะก็เลยถือโอกาสว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดู แล้วก็ให้เห็นผลลัพธ์แบบจริง ๆ ด้วยค่ะ รวมถึงมาป้ายยาทุกคนกันด้วยค่ะเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆ คือเมย์ก็เพิ่งมาใช้ยาสีฟันตัวนี้ได้ไม่นานมากนะคะ แต่ว่าน้องเขาราคาน่ารักมากแค่หลอดละ 95 บาท แล้วก็หาซื้อง่ายด้วย ก็เลยมีโอกาสได้ลองใช้นั่นก็คือ ยาสีฟัน JDent 3in1 Herbal White Original Fresh Toothpaste จากแบรนด์จุฬาเฮิร์บที่ดังๆ นั่นเองค่ะ เอาจริงๆเนี่ยส่วนตัวก็แอบตกใจอยู่เหมือนกัน เพราะเพิ่งรู้ว่ายาสีฟันตัวเนี้ยเป็นของแบรนด์จุฬาเฮิร์บที่มีการพูดถึงบ่อยมากๆ ในช่องเราเนี่ยเราก็เคยหยิบยกของของเขามารีวิวพูดถึงกันอยู่เหมือนกัน ซึ่งสิ่งสำคัญเลยนอกเหนือจากของที่มันจะแบบมีเยอะแล้วก็ดังมากๆแล้ว ราคาของเขาเป็นสิ่งหนึ่งที่ดังมากๆ นั่นคือ ราคาเขาน่ารักทุกอันเลยจริง ๆ ค่ะจนมาถึงยาสีฟันตัวนี้นะคะ ยาสีฟันตัวนี้ไม่ใช่ยาสีฟันธรรมดาด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นยาสีฟันแบบ 3 in 1 มีทั้งเป็นตัวยาสีฟัน เป็นตัวน้ำยาบ้วนปากนะคะ แล้วก็เป็นเจลฟอกสีฟันในตัวเดียวค่ะ และยาสีฟันตัวนี้นะคะ ก็มีสมุนไพรถึง 10 ชนิดด้วยกันค่ะ ที่จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียในช่องปาก ลดในเรื่องของการฟันผุ แล้วก็ลดในเรื่องของการอักเสบในช่องปากนะคะ รวมถึงทำความสะอาดแบบล้ำลึกค่ะทำให้ลมหายใจของเราเนี่ยมีความสดชื่น หอมแล้วก็สะอาดมากๆนะคะ แล้วตัวนี้ก็มีฟลูออไรด์ด้วยค่ะ จะบอกว่าจริงๆแล้วเมย์เป็นคนที่ไม่ได้ชอบยาสีฟันที่มันเป็นยาสีฟันสมุนไพรจ๋าๆขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะเคยไปใช้ของยี่ห้อนึง แต่ว่าผลลัพธ์คือบอกตรงๆว่ามันขมมาก ทุกคนขมแบบโคตรขมอะขมจริงๆนะ แล้วไม่ใช่แค่ขมแค่นั้น สีของน้องคือมีความไม่รันจวนจิตใจในการจะใช้งานเลยอะเห็นแล้วไม่อยากใช้เห็นแล้วรู้สึกแบบอิ่วอะคือพูดตรงๆ คือแบบคือบางคนอาจจะไม่มีผลนะ แต่ส่วนตัวเมย์มีผลนะ สียาสีฟันอะทำให้เมย์มีความรู้สึกแบบสะอิดสะเอียนได้อะเข้าใจลมไหมคือแบบมันไม่อยากใช้อะซึ่งยาสีฟันตัวนั้นคือใช้รอบเดียวแล้วก็จบไม่ใช้แล้วพอคือมันไม่ work จริง ๆ แต่มายาสีฟันตัว JDent อันนี้ค่ะ คือบอกเลยว่าน้องไม่ขมเลยสักนิดเดียวผิดคาดมากๆ ไม่ขมแบบไม่ขมเลยจริงๆอ่ะทุกคนทั้งๆที่เป็นยาสีฟันแบบสมุนไพรด้วยนะ และที่สำคัญสียาสีฟันน้องเป็นความแบบสีน นวลๆนะทุกคนดูดีมากๆมันก็เลยแบบโอเคใช้งานได้ไม่รู้สึกตะกิดตะขวงใจใดๆทั้งสิ้นแล้วสิ่งที่ดีที่สุดและสำคัญที่สุดนั่นก็คือหลังจากการใช้ feel มันจะแบบสดชื่นมากๆปากมันจะรู้สึกเหมือนแบบสะอาดแบบสะอาดสะอาดอะสะอาดแบบมากๆจริงๆอะแล้วก็ไม่มีกลิ่นปากเหลืออยู่เลยนะถึงแม้ว่าตอนนั้นอะตอนที่เมย์ลองใช้ครั้งแรกอะเมย์กินทุเรียนไปแบบเยอะมากๆอะน้องคือใช้รอบเดียวแต่เอากลิ่นทุเรียนอยู่ด้วยอันนี้คือปังมากจริงๆและตัวยาสีฟัน JDent ตัวนี้นะคะจริงๆเขาเน้นในเรื่องทำให้ฟันของเราขาวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะอย่างที่บอกเขาเป็น 3 in 1 เนาะเมย์ก็เลยเก็บผลช่วงการใช้งานให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเป็นช่วงทดลองเนาะว่าก่อนและหลังใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งปัจจุบันเมย์ก็ยังใช้ยาสีฟันตัว JDent ตัวนี้อยู่นะคะอย่างที่เห็นเลยส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าผลลัพธ์มันเห็นค่อนข้างชัดเจนอยู่นะคะฟันอะดูดีมากยิ่งขึ้นมีความขาวมากยิ่งขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะเอาจริงๆเมย์รู้สึกว่าการใช้ยาสีฟัน1ครั้งอะเพื่อนๆซื้อมาแล้ว1หลอดก็คงไม่มีใครใช้แบบแค่ครั้งเดียวแล้วก็วางทิ้งถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แย่มากมากๆจริงๆถูกปะแล้วก็ถ้าเกิดใช้ดีมากขนาดนี้เมย์มั่นใจว่าจะต้องมีหลอดที่2 3 4 5 6 7 8 แน่นอนค่ะรวมๆแล้วนะคะหลังจากที่เมย์ลองใช้มาตลอดเนี่ยเมย์ไม่ได้ใช้คนเดียวนะแต่ว่าเมย์ให้คนรอบข้างแล้วก็ให้เพื่อนที่มานอนบ้านเนี่ยได้ใช้ด้วยแต่ละคนก็คือบอกเหมือนกันเลยว่าเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าใช้ดีมากๆแล้วก็ชอบยาสีฟันตัว JDent นี้เหมือนกันเลยยาสีฟันตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นยาสีฟันแบบสมุนไพรเน้นๆแต่ว่าไม่มีความขมเลยสักนิดเดียวจริงๆการันตีแล้วก็ยืนยันเลยจากความรู้สึกของเมย์แล้วก็เพื่อนของเมย์นะคะคือไม่มีใครรู้สึกเลยว่ามันขมอะนอกเหนือจากนั้นคือหลังจากใช้งานอะ feel มันจะแบบสะอาดมากๆมันเป็นความสะอาดที่สะอาดจริงๆแล้วก็สดชื่นมากๆไม่มีกลิ่นปากเหลืออยู่เลยค่ะที่สำคัญนะคะสำหรับบางคนที่อาจจะมีอาการแพ้ยาสีฟันบางยี่ห้อบอกเลยว่าตัวนี้ใช้แล้วไม่แสบปากแล้วก็ไม่แพ้ด้วย feel การใช้งานคือดีเมย์ให้คะแนนเป็นแบบ10 10 10 ไปเลยถ้าเกิดว่ามีเต็ม100ก็คือให้100ไปเลยจ้ะในเรื่องของฟันขาวเอาจริงเมย์ว่าผลลัพธ์มันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่ในส่วนของที่เมย์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะจากการใช้งานจริงของเมย์ตามที่คนได้เห็นจากการเก็บผลเลยซึ่งเอาจริงๆแล้วเมย์ต้องขอย้ำก่อนนะว่าผลลัพธ์จากการใช้งานเนี่ยมันจะแตกต่างกันในแต่ละบุคคลซึ่งมันจะไม่เหมือนกันแน่นอนจะช้าจะเร็วอ่ะมันจะแตกต่างกันค่ะแต่ว่ารับรองว่าฟันอ่ะก็จะได้ผลลัพธ์ที่มันขาวมากขึ้นแน่นอนค่ะอ้ออีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้เราใส่แมสตลอดเวลาถูกปะทุกคนเราจริงบางคนก็อาจจะไม่คิดถึงเรื่องนี้ไปเพราะว่าเราใส่แมสแต่ทุกคนอย่าลืมนะคะคนใส่แมสกลิ่นปากถ้ามีขึ้นมาเนี่ยมันจะตีเข้าจมูกเราแบบเต็มๆซึ่งใครคือคนดมเราไงไม่ไหวนะไม่ไหวนะเธอถ้าคือแบบกลิ่นปากแรงขนาดนั้น เธอจะไหวเหรอจะเอาไปใช้ชีวิตข้างนอกก็คือแย่นะแล้วบางทีเราอาจจะต้องถอดแมสไปคุยกับคนข้างนอกด้วย กินข้าวกลิ่นปากนี่ก็ยังเป็นเรื่องที่มันสำคัญมากๆแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะคะฉะนั้นแล้วควรจะต้องดูแลดีๆด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของกลิ่นปากค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากลองใช้ยาสีฟัน Jdent ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่หลอดละ 95 บาทสามารถหาซื้อได้ที่ Big C Foodland Jiffy Gourmet Market Home Fresh Mart Macro แล้วก็ CJ นะคะรวมถึงช่องทางออนไลน์ของจุฬาเฮิร์บด้วยค่ะและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน Channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ